สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมท่าน Ainz Ooal Gown กับ Albedo นั่นเองนะครับทุกคนนี่บอกเลยเป็นตัวละครที่ meta สุดๆในอัปเดตฮาโลวีนนะครับทุกคนนะบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยหาตัวนี้มาเล่นเนี่ยเก่งเลยนะทุกคนแต่ว่าตัวนี้ค่าวางมัน 2,500 นะครับทุกคนเนาะอ่ะมาดูรายละเอียดตัวละครกันก่อนนะครับทุกคนนะตัวละครนี้พี่ได้เป็น buff กิจมาแล้วก็เป็นถ้วยเนาะแล้วก็ใส่ soul ตัวนี้อยู่เพิ่ม damage 18% นั่นเองเป็นไฮบริดวางพื้นเนาะ เป็นไอ้นี่นะ magical นะไม่ได้เป็นกายภาพนะแล้วก็เป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับทุกคนรูปแบบโจมตีเป็นแบบสามเหลี่ยมทรงโคลนแบบนี้นะครับทรงกลวยแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เลย ตัวละครนี้ได้จากตู้ summon ฮาโลวีน part 2นะครับทุกคนนับจากวันที่พี่ทำคลิปนะครับทุกคนน่าจะมีเวลาหาอีกประมาณ 30 กว่าวันเลยนะครับทุกคนสำหรับตัวละครนี้บอกเลยว่าผู้เล่นใหม่ได้ตัวนี้ไปคู่กับ buff กิจเนี่ยเก่งเลยนะทุกคนนะเผลอๆเนี่ย ปั้นตัวละครเอาไปเล่นโหมดต่างๆ ได้แบบเยอะเลยนะครับแบบโคตรเก่งอ่ะตัวนี้เก่งมากนะครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่มาจากอนิเมะเรื่อง Overlord นะครับทุกคนนะพี่ไม่เคยดูเหมือนกันอ่ะแต่เท่าที่รู้ว่าเห็นบอกว่าไอเนี่ยเป็นพระเอกนะส่วนไอตัว Albedo เนี่ยเป็นคนที่แบบแอบชอบตัวแบบแอบชอบตัวละครเนี่ยแบบคลั่งรักท่านไออะไรประมาณเนี้ยนะครับทุกคนพี่ว่าจะไปหาดูอยู่น่าสนุก โอเค ประมาณนี้ตัวละครค่าวาง 2,500นะครับถ้าอัพเต็มเนี่ยเราต้องเตรียมเงินไว้โอ้โหอัพเต็มใช้เงิน2.8 ล้านนะครับทุกคนเดี๋ยวเราอัพมาถึงขั้นนี้เลยไหมนี่ขั้นนี้นะจุดสีส้มนี้นะครับทุกคน
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
ขั้นนี้เราตี Full AOE แล้วนะครับ damage ก็โอ้โห damage 2.67 นะครับทุกคนโอ้โห damage โหดมากนะครับทุกคน damage โหดสุดๆ แล้วก็ buff เห็นปะ buff ตรงนี้มันเยอะมาก buff ตรงนี้เป็นผลมาจาก passive นะ 610%นะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปคุยกันว่าทำไมมันถึง buff ได้เยอะขนาดนี้นะแต่ว่าระยะมันแอบน้อยไปหน่อยเอ้ยไม่ได้ตี full นะทุกคนตีเป็น circle นะตอนแรกคิดว่าตี full นะตีเป็น circle นะแอนิเมชันก็เป็นเหมือน black hole หลุมดำประมาณนี้เนาะ แล้วก็อัพต่อครับ140,000 160,000นะแล้วก็220,000แล้วก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันอีกแล้วนะ falling descent นะอ่ะ ขั้นนี้ก็ยังคงเป็น circle แต่มาดูแอนิเมชันว่าเป็นแอนิเมชันอะไรนะ เป็น black hole หรือเปล่า ตอนนี้ damage เราเกือบ 9,000 ล้านแล้วนะครับ ยังไม่ได้ buff นะ นี่แอนิเมชันเป็นประมาณนี้ นี่เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวปรับคูณ 3 ให้ดู มันตีประมาณ 5 วิตัวนี้อัพต้นไม้เป็น damage นะ ต้นไม้ skill ทีเนี่ยเป็น damage นะครับ ไม่ได้เล่นสายคีเนาะ แล้วก็ slow ได้ด้วยว่ะ เฮ้ย slow ได้นะ มี potion ด้วยนะครับทุกคน อัพต่ออีก 2 ขั้นนะครับ600,000แล้วขั้นสุดท้ายใช้เงิน 1 ล้านนะครับทุกคนเนาะ damage เราอยู่ที่ 9B นะครับทุกคนขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็น skill นี้ที่ใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับทุกคน แล้วก็ skill เนี้ยมันเป็นเงื่อนไขมาตอนอัปเกรด10นะรู้สึกจะเป็นอัปเกรด10นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพูดว่าเงื่อนไขการskill เนี้ยมันมายังไงนะครับทุกคนให้ดูก่อนว่าตอนเนี้ย damage เรานะโหดมากนะแล้วก็ยังเพิ่มอีกนะเห็นปะ11.9 นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลอง buff ให้ดูหน่อยเอาแบบพื้นฐาน 40%นะครับทุกคน buff 2 ตัวนี้เข้าไป damage อยู่ที่เท่าไหร่ damage ตอนนี้อยู่ที่ 12.5B นะครับทุกคนนะแล้วก็จะสังเกตว่ามันมีอะไรไม่รู้บนหัวเนี่ยเต็มเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาอธิบายกันว่ามันคืออะไรนะจริงๆมันคือ passive เนาะที่ขึ้นอยู่บนหัวเนี่ยมันคือ passive นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดู passive กันนะครับนะก็จะมี2 skill passive มีDark Wisdom เนาะแล้วก็อะไรเนี่ย Pure White Devil นะแล้วก็ House of Self อะไร Buffering อะไรทุกอย่างนะครับทุกคน3 passive มาดูกันคำแปลนะที่พี่แปลมาให้แล้ว passive นี้นะครับนี่เลย Dark Wisdom นี่ยาวมากนะครับทุกคนเมื่อเราวาง unit ตัวนี้ลงไปนะครับหรือว่าเราอัปเกรดตัวละครมานะครับมันจะเรียนรู้ skill 1แบบนะครับสูงสุดเนี่ย10แบบนะครับทุกคนนะจากรายการที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็คือสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยสมมุติขายทิ้งก่อนขายทิ้งไปก่อนนะตัวแล้วก็วางตัวละครไปแบบนี้นะครับทุกคนจะเห็นมันมีคำว่า Meteor เนี่ยเห็นปะ Meteor Fall นะพอรับ1ทีมันจะมีเห็นปะมีขึ้นมาอีกเป็น Death นะอัพไป1ทีจะมีเป็นอะไรเนี่ย Fireball นะเห็นแล้วก็อัพอีกนะเห็นปะจะเป็น summon undead เห็นปะอันนี้ก็คือ passive ตรงนี้นะทุกคนพอรับเต็มอ่ะเราอัพให้มันเต็มไปเลยนะ พอเราอัพให้มันเต็มนะครับทุกคนมันก็จะมีเนี่ยมันจะมีตามนี้เลยนะที่มันขึ้นอยู่บนหัวก็คือตรงนี้แล้วก็ black hole เนี่ยคือ skill นะครับทุกคนนะก็สำหรับตรง summon มันทำอะไรได้นะทุกคนทุก 40 วิเนี่ยมันจะเรียกซอมบี้นะหรือว่าเรียก summon 3 ตัวนะมาสู้แทนนะก็คือเป็น summon ออกมา 3 ตัว damage ไอตัว summon เนี่ยเป็น 25% ของตัว damage unit ตัวนี้นะครับทุกคนนะ 25% ก็เอา 0.25 ไปคูณกับ damage ตรงนี้นะครับนะก็จะรู้ว่า summon เท่าไหร่นะเนี่ยนี่ตรงนี้นะนี่ summon ออกมาเห็นปะ 2.51B นะ summon ออกมาก็ไม่ได้เยอะนะ ไม่เท่าตัวไม่เหมือนลูลูสนะลูลูสแม่งยังโหดนะครับทุกคน แล้วก็ Ice Ball นะครับทุกคนทุก 25 วิก็ทำ effect freeze แช่แข็งศัตรูทั้งหมดในระยะได้เนาะแล้วก็ Fireball เนี่ยก็จะเป็นเหมือนทุกการโจมตี 5 ครั้งนะ จะเป็นการ sunburn นะเผาศัตรูนะครับทุกคน แล้วก็ Acid Arrow นะครับ ทุกครั้งเนี่ยเว้นครั้งเนี่ยยิงลูกธนู Poison นะที่125%ของ damage พื้นฐานก็คือน่าจะหมายความว่า Base ตรงนี้มาคูณกับ 1.25 ตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มี effect slow นะครับทุกคนแล้วก็อะไรเนี่ย Chain Dragon Writing เมื่อ critical นะครับจะช็อตศัตรูด้วย bolt นะ cooldown 5 วิต่อศัตรู 1 ตัวนะครับทุกคนแล้วก็ Death เนี่ยทุก 75 วินะครับสุ่ม mark ศัตรู 7 ตัวให้ติด Extinguish นั่นเองนะโดน damage แรงขึ้นนะสำหรับตรงไอ้ Passive Extinguish นะครับทุกคนแล้วก็ครั้งแรกที่อันนี้นะเนี่ย Grab ตัวนี้นะครั้งแรกที่ mini boss หรือว่าบอสนะครับเข้าระยะเนี่ยจะโจมตีแรง 5 เท่านะบวกกับ 5% HP สูงสุดของเป้าหมายนั่นเองนะครับทุกคน 5 เท่าก็ถือว่าเยอะเนาะแล้วก็อันนี้ Meteor Fall นี่ก็คือเมื่อเราเริ่ม wave ใหม่นะจะมีอุกกาบาตตกใส่ศัตรูสร้าง 25% damage นะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นปลดล็อกตัวนี้ Black Hole นะครับก็คือการที่เราจะได้ทั้งหมดอันเนี้ยเราต้องกดอัปเกรด 10 ทีหรือว่าพูดง่ายๆว่าอัพให้มันเต็มนะครับทุกคนนะประมาณนี้ประมาณ 10 ทีก็ได้แล้วแหละขั้นนี้ก็ใช้ 1 ล้านป่ะขั้นนี้มัน 1 ล้านนะขั้นนี้เท่าไหร่600,000อันนี้ 490,000เลยเหรอประมาณนี้นะเบ็ดเสร็จตัวนี้มันก็ 2 ล้านกว่าป่ะจำไม่ได้แล้วทุกคนประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดู passive ต่อไปนะนี่ passive นี้แอบงงนิดนึงนะทุกคนนะดูดซับหรือสะท้อนสถานะจากศัตรูรอบตัวนะครับมาเป็น buff ให้ตัวเองนะอันนี้คือแปลแบบคร่าวๆมาให้เนาะรายละเอียดคำแปลก็คือ unit นี้เนี่ยจะได้รับสถานะ buff สูงสุด4รูปแบบโดยสะท้อนจาก debuff ของศัตรูรอบตัวโดยเปลี่ยนผลลัพธ์เนี่ยจาก debuff เนี่ยให้มันเป็น buff ของตัวเองนะครับยกตัวอย่างการแปลงสถานะนะครับสมมุติว่าอันนี้ที่พี่เข้าใจนะ ก็สมมุติว่ามีมอนเนี่ยมอนที่ติดสถานะเอฟเฟกต์เลือดไหล Rapture หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่อยู่ในระยะนะที่อยู่ในระยะของไอนะไออูนสโกนะครับทุกคนนะก็จะโดนเปลี่ยนไปตามเป็นเอฟเฟกต์ฝั่งขวามือตามนี้เห็นปะเนี่ยสมมติว่ามีมอนที่เป็น Bleed Hammerhead Rapture ก็จะกลายเป็น Wind Shear แล้วก็ Blood Rush หรือพี่คือตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจากฝั่งขวามาเป็นฝั่งซ้ายหรือจากฝั่งซ้ายมาเป็นฝั่งขวาแต่ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเนี่ยมันสะท้อนสถานะสูงสุดได้4เอฟเฟกต์ในเวลาเดียวกันเนาะพูดง่ายๆก็คือตรงนี้เลยยิ่งมีศัตรูรอบตัวเนี่ยที่ติด debuff เยอะ unit นี้ก็เก่งจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับทุกคนนะก็คือประมาณว่าถ้ามี unit ที่ติดเนี่ยเห็นไหมที่มันติด debuff อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนทำมันก็ทำให้กลายเป็น debuff ที่เขาเรียกว่าอะไรตัวเรามันจะเก่งขึ้นจาก debuff ของศัตรูอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันประมาณเนี้ยแต่ว่ามันเหมาะกับใช้กับสถานการณ์ที่เล่นหลายคนอย่างนี้เราวางตัวเดียวใช่ไหมมันก็มีเฉพาะเอฟเฟกต์แค่นี้ใช่ไงแต่ถ้าเราเล่นหลายคนแล้วมันมีเอฟเฟกต์ที่ศัตรูหรือว่าบอสเนี่ยมันโดนใช่ไหมมันก็จะทำให้ debuff เนี่ยมันโดนแปลงไปเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่า debuff มันจะสะท้อน debuff มันจะซ้อนทับกันได้4แบบในเวลาเดียวกันนะมันจะซ้อนกันได้ประมาณนี้นะทุกคนแต่สิ่งที่พี่งงอย่างหนึ่งก็คือไม่แน่ใจว่าเขาก็ทำลูกศรมาเป็นฝั่งนี้นะก็เลยเข้าใจว่าที่พี่เข้าใจคือสมมติว่ามอนติดเนี่ยมอนติด Bleed Hammerhead Rapture มันก็จะกลายเป็น Wind Shear กับ Blood Rush ถ้ามอนติด Electric Field หรือว่า Bolt จะกลายเป็นพลาสมาหรือว่ามันเป็นพลาสมาเพิ่มเข้าไปอีกทีนึง แต่เอฟเฟกฝั่งนี้ก็คือมอนก็ยังอยู่คิดว่าน่าจะใช่เนาะเอฟเฟกเนี้ยมอนก็น่าจะยังติดอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไอ้ฝั่งเนี้ยเป็นเอฟเฟกที่มอนได้เพิ่มเข้าไปคิดว่าอย่างนี้แล้วก็มันแบบซ้อนกันได้4แบบอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือทำให้เก่งขึ้นนะพูดง่ายๆนะทุกคน แล้วก็ Passive นี้นะยิ่งอยู่นิ่งยิ่งรุนแรงนะ passive นี้เป็น passive ที่แปลกมากนะทุกคนนะ <laughs> ก็คือทุก 1 วินะครับที่ตัวเราเนี่ยไม่ได้โจมตีนะจะสะสม 10% damage นะสูงสุด 600% ก็คือ 6 เท่าเนาะหลังจากเริ่มโจมตีหรือถึงเพดานนะครับจะคง buff ไว้อีก 120 วินาทีหรือว่า 2 นาทีเนาะถ้าเราปรับ target เนี่ยโหมดเนี่ยเป็น none นะครับและ debuff เนี่ยมันถึงขีดสุดก็คือ 600%เนาะมันจะสลับไปยิงศัตรูตัวแรกก็คือปรับไปเป็น first โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับทุกคนนะเหมาะกับ unit ที่รอจังหวะบอสเนี่ยหรือว่ายิงครั้งแรกแล้วแบบชาร์จ burst damage มหาศาลซึ่ง จะว่ายังไงดีจะใช้ยังไงให้ดีคือมันต้องหยุดโจมตีซึ่งตอนนี้มันก็เต็มแล้วแหละสมมติปรับไปคูณหนึ่งนี่ passive มันทำงานแบบนี้อ่ะขายทิ้งแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมาวางนี่มาวางไกลๆนะสมมติวางไกลๆทุกคนดูนี่ damage มันจะเด้งขึ้นเห็นปะเนี่ยอันนี้มันคูณหนึ่งมันเลยช้าอ่ะเห็นปะ มันเด้งขึ้นนะเห็นปะ มันเด้งขึ้นปึ๊บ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 เนี่ยมันเด้งขึ้นเรื่อยๆเลยเดี๋ยวรอดูนะมันจะสุดที่600นะ โอ้แต่มอนมันเดินมาถึงก่อนแล้ววะมันไม่ทันนะดิ <laughs> มอนดึงถึงมาแล้วเดี๋ยวอัพเต็มเลยนี่ มันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆแหละแต่พอมันตีแล้วเนี่ยมันก็จะไปเข้าเงื่อนไขติด cooldown 120 วินะพอมันโจมตีแล้วอ่ะ <clears throat> เนี่ย หรือเริ่มโจมตีหรือถึงเพดานนะจะคง buff ไว้อีก120แล้วมันจะน่าจะกลับไปเริ่มเก็บใหม่นะที่เข้าใจนะประมาณนี้นะครับตอนนี้800กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนอ่ะมาที่ skill นี้นะครับ Black Hole เนาะ skill ดูดทำลายนะครับทุกคนเมื่อกดใช้งานนะสร้างความเสียหาย30เท่าก็เยอะเหมือนกันเนาะตอนนี้มัน 19B อ่ะ30เท่ามันก็เยอะนะครับทุกคนของพลัง unit นะให้กับศัตรูทั้งหมดในระยะเนาะแล้วก็ศัตรูทั้งหมดที่โดนเนี่ยจะติดสถานะcripple กับ negation เนี่ยถาวร skill นี้เป็น skill ที่เป็น global เนาะแล้วก็ คือเป็น skill ที่ cooldown ไม่นานสามารถเปิด auto ใช้งานได้เหมือนกันนะมันก็แรงนะก็ nuke ได้เรื่อยๆนะเนี่ย nuke 10เนี่ยเท่าไหร่30เท่า30เท่าสำหรับ negation เนี่ยก็พี่พูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะศัตรูที่ติดเนี่ยจะสูญเสีย elemental resistance นะก็คือการป้องกันธาตุทั้งหมดนั่นเองนะจะสูญเสียไปนะครับทุกคนส่วน skill นี้นะครับทุกคนเป็น skill ที่อ่านแล้วก็แอบงงๆเหมือนกันนะ cooldown 999ใช้ได้ครั้งเดียวด้วยนะครับทุกคน skill สุดท้ายนะของสายมืดนะทำลายล้างทั้งแผนที่และสร้างทัพซอมบี้นะตามหลังนะอันนี้คือเหมือนทาง bot มันไอทาง AI มันแปลมาให้เป็นแบบสั้นๆประมาณนี้นะคือเมื่อเรากดใช้งานเนี่ยมันจะใส่เอฟเฟกที่ชื่อว่า Decay นะครับทุกคนให้ศัตรูทุกตัวบนแผนที่นะโดน damage ต่อเนื่องจนตายนะครับทุกคนศัตรูที่ตายด้วยเอฟเฟกนี้นะครับจะฟื้นคืนชีพเป็นซอมบี้ที่มีพลังโจมตี 250% ของ unit ตัวนี้นะครับเข้าใจว่าน่าจะหมายถึง damage ตอนนี้เลยหรือเปล่าแล้วก็เพิ่มไปอีก 2.5 เท่าก็คือ 250% ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับทุกคนสำหรับเอฟเฟกต์เนี้ยพี่แปลมาแล้วประมาณนี้ก็คือมันจะทำ damage รวม 100% ของ Max HP ของศัตรูนะภายใน600วินะเป็นเวลา600วิก็คือ10นาทีนะครับถ้าศัตรูที่โดนเอฟเฟกต์ Decay ซ้ำนะครับนะเป็น tick rate นะความถี่การโดน damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ 0.5 เท่าต่อครั้งนะครับ สูงสุดที่ 5 เท่านั่นเองนะครับ หมายความว่าพอโดนซ้อน 5 ครั้งแล้วเนี่ย damage มันจะลดเร็วขึ้นนะ คือไม่ใช่เด็กเขาเรียกว่าอะไรอะเลือดปะเลือดศัตรูมันจะลดเร็วขึ้น 2.5 เท่าหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับทุกคน เอาจริงๆก็ ไม่รู้จะไปใช้สถานการณ์ไหนนะศัตรูทั้งหมดบนแผนที่ต่อโดน damage จนตายมันต้องทดสอบกับบอสอันนี้ไงบอสมาพอดีเลยกดเลยปุ๊บนี่นะกดไปแล้วนะครับทุกคนนี่มาดูเอฟเฟกต์ดิมีเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยเห็นปะนี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ทางซ้ายสุดอันนี้หรือเปล่านะเนี่ยมันก็มีเลือดลดทีละ 7.4B ลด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 พอมันลดแล้วก็เดี๋ยวไอตัวบอสตายมันก็น่าจะมีตัว summon ออกมาปะออกมาดิ summon ชุดไหนออกมายัง ไม่มีหรอวะ summon นี่เมื่อกี้กดไปแล้วมันน่าจะโดนทั่ว map นะเมื่อกี้นะครับทุกคนส่วน Black Hole มาลองใช้ Black Hole ดูดิว่าทั่ว map ไหม Black Hole Black Hole ไม่ทั่ว map นะ Black Hole น่าจะแค่ in range เฉยๆ Black Hole in range จริงๆมันเขียนบอกว่าอยู่หรือเปล่าก็จำไม่ได้นะ Black Hole มันเขียนบอกว่าอยู่หรือเปล่า Black Hole อันนี้ Black Hole นี่ไงในระยะนะ Black Hole ใช้ได้แค่ในระยะประมาณนี้นะครับทุกคนแต่อันเนี้ยเอาจริงพี่พูดตามตรงพี่ก็แอบงงนิดนึงนะว่าไม่แน่ใจว่ามันดียังไงแล้วมันใช้สถานการณ์ยังไงแต่ว่ามันบอกว่าเนี่ยให้ศัตรูทั้งหมดบนแผนที่นะโดน damage ต่อเนื่องจนตายเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็น่าจะมันก็ดีนะแต่มันใช้ได้ครั้งเดียวอ่ะแต่ว่าถ้ามอนเข้าบ้านก่อนก็จบนะครับทุกคนนะอ่ะพอดีบ้านแตกพอดีโอ้โห18 นาทีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละทุกคนตัวละครนี้บอกเลยว่าผู้เล่นใหม่ก็ควรหาผู้เล่นเก่าก็ควรหาเก็บไว้นะผู้เล่นใหม่ในแบกอะไรได้หลายอย่างนะพี่แนะนำให้หาตัวนี้เลยนะครับเล่นโหมดไอ้นั่นก็ได้นะโหมดที่เอาไว้หาตัว Godly ของตัวริมารุนะดีมากนะตัวนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ